รอบนี้คุณบีมเป็นมา งั้นรอบต่อไปก็คุณท็อปใช่ไหม
ใช่แล้ว
เจ๊ <laughs> เอาละ
ไอพี่ก็โอ้โห
เรียกเจ๊เหมือนแม่ตอนนั้น
รีบไปไหน
<laughs> ช่วยผมด้วยเอายัง
ยัง
เราต้องอย่าอย่าเขย่าขวัญกันเองนะ
บิ้วอารมณ์จังเลยเจ
เราต้องส่งต้องส่งส่งคุณท็อปไปล่อเขา
เราต้องสามัคคีกันนะ
เฮ้ยมันมอฟอ
ถ้าเราก็ต้องมีการลอกหลอกล่อหลอกล่อแบบสเต็ปเทพนะ
แล้วคุณบอลไม่มาเล่นเหรอ
คุณบอลไม่ออนเลยคุณบอล
หรือว่าเขาไม่ว่าง
ใคร
คุณบอล
คุณบอล
มันบอกมันทำงานเลยพี่ไม่เห็นมันจะทำงานเลย
<laughs> ทำงานอะไรเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น
เดือนสิงหาผมก็ไม่ว่างแล้ว
ขยันจัง
เหมือนกัน
ผมเรียน
เหมือนกันโอ้โห แล้วทำไมอยู่คนเดียววะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นใครแวบๆใครอะ
เดินมาเดินมาพี่ พาพี่ด้วย
อยู่ไหนก่อน
เจ๊
เดี๋ยว
ผมกลัว
ไป
<laughs> ไป
แล้วไอเดียววนรอบพี่ทำไมเนี่ย
สายย่อ <laughs> ย่อแล้ว เขาเล่นตัวอะไรอ่ะกิ้งก่องหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะ ไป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 
ณสถานที่แห่งนี้นะฮะ ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ระหว่างนี้คุณท็อปได้อยู่คนเดียว อาจจะกำลังโดนไล่ล่า
ใช่แล้ว
หรือพวกเรากำลังจะโดนหรือเปล่า เจ๊อย่าไอสิ
อ้าว
<laughs> ตกใจ
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเครื่องปั่นไฟ
เฮ้ยใครโดนไล่ล่าบอกนะต้องมีการหลอกล่อให้อะ
ตกใจเสียงไอเจ๊เฉยเลย
สายย่อสายย่อ
เพลงขึ้นปุ๊บผมวิ่งเลยนะ ผมแตกนี่เลยแตกรังตรงนี้เลย อยู่กันหมู่ตรงเนี้ยแตกรังตรงนี้เลยนะ มาแล้วกิ้งก่องก้องแก้วมาแล้ว เจ๊วิ่งแล้วเจ๊เจ๊ วิ่งก่อนเลยก็บอกแล้ว ผมบอกแล้ว
อุตส่าห์หลอกล่อให้พ้นยังเนี่ย
โอ้
มันล่องหน
โคตรกลัว
เฮ้ยอย่าตามมาแถวนี้ได้ไหม
เจอพับ
เฮ้ยกิ้งก่องเหรอ
อืมเห็นเป็นล่องหนมาเลยเมื่อกี้วิ่งเลย
เจอแล้วโอ้ยเจอพับแล้ว
อยู่ดีก็ตาดี
โอ้ยวิ่งเจอพับอ่ะโคตรโชคดี
เจรอดเหรอ
รอ
เจรอดได้ไงวะ
เห็นไหมโอ้ยอย่าหันหน้ามาตกใจ
โหผีกิ้งก่องโคตรน่ากลัวเลย
เรามันเรียกตัวดีเลยนะ
ไม่ชอบเลยอ่ะผีกิ้งก่อง
เลือก
ครับ
อ่ะ
ตัวได้ด้วยเหรอผมได้แค่ตัวเดียว
เอ้ย แบงค์ถ้าเมื่อกี้แกไม่พูดอะพี่ไม่เห็นนะ
เหรอก็อยู่ข้างหลังเจ๊เองอะ
พี่แก้มปะ
อาจารย์จะเห็นตอนนี้อยู่แล้ว
มามามา
โอ้ตกใจ
มามามาพี่แก้มมา
แล้วทำไมเราต้องมาทำอะไรให้มันตื่นเต้นนานๆคืนในวันนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ใครชวนเล่นวะเนี่ย
กลางวันไหม
พี่แก้มขวาซ้ายมือซ้ายมือเราดูด้วยนะดูให้ด้วยนะ
ได้ได้ ได้ได้ได้
ไม่ได้ไม่ต้องปั่นไฟกันแล้ววันเนี้ย
ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ไหนกันนะมารับผม
เฮ้ยกิ้งก่องมาแล้ว
ขาย
วิ่ง วิ่ง
เดี๋ยวนี่มันตาม
วิ่ง
เดี๋ยวนี่
เจ๊กรีดโคตรดัง
โอ้ยอยู่ดีๆมาโผล่ข้างหลังเฉยเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
อยู่ไหนกัน
วิ่งไม่มีซุ้มไม่มีเสียงเลยนู่นไม่ชอบเลย
อยู่ไหนกัน ใครโดนอ่ะเจ๊โดนอีกแล้วเหรอ
พี
คนเปิด่
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
ทำไมต้องปิดไมค์ด้วยเนี่ยอย่างน้อยก็ส่งเสียงให้
มาเงียบๆอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยนะ
เออ
พี่เจอ
เฮ้ยเฮ้ย
มันเงียบเกินไปอ่ะ
อีกแล้วมันตามพี่มาอีกแล้วโอ้ โอ้
ไม่ชอบของแข็งเลยมันเงียบเกิน
โอ้ โอ้
รอดเปล่าแก้ม
โอ้รอดรอด มันตามตังลูกค้าพอดี
<laughs>
อะไรโชคดีปานนั้น เจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหน
น้ำตา โอ้โหพี่จะรู้ไหมเนี่ยโอ้พี่ซ่อม
ผมจะฮิวให้
ซ่อมก่อนซ่อมไงมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
<laughs>
ทำไงซ่อมไงเนี่ย
กดคลิกแก้ครับแล้วก็รอกด spacebar
กดผ้าก็ระเบิดบึ้มแล้วเขาจะเห็นแล้วเขาจะวิ่งมาหาเรา
ไม่ไม่ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
<laughs> ไม่ระเบิดเขาว่า ร้องเสียงหลงมาเลย
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ผีวิ่งไปแล้วนะผีวิ่งไปไหนไม่รู้
มันล่องหนได้ไงเนี่ยฆาตกรคนนี้
มาหาพี่ มาหาพี่แน่ๆเลยอ่ะ
วิ่งไปแล้วอ่ะอย่างด่วนจีวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
The Fast ปะเนี่ย The Flash แน่เลยอ่ะผี The Flash
โอ้
เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว ตรงนี้
เจ๊อยู่ไหน
ผีเดอะแฟตอะ วิ่งโคตรเร็ว
เหมือนได้ยินแถวนี้เลย
ไหนไหนอยู่ไหน มันมาอีกแล้วมันลองหนมาแล้วมันโอ้มันจะเจอเจอแล้วเจอแล้ว
มามานี่มานี่มานี่
ไปดีกว่า
หลบก่อนเข้าพุ่มเข้าพุ่มเข้าพุ่มก่อนเข้าพุ่ม นี่แหละมืดๆนี่แหละจอดจอดจอด เดี๋ยวบีบสิวให้เดี๋ยวบีบสิวให้
ฝีแตก
มาบีบสิวก่อน
บีบสิวเขาอะ
แตะ
ไม่แตกครับสิวขนาดนี้ไม่แตก
ไปไป เรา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 อย่าทิ้งกันนะเมื่อกี้โหทิ้งแตกหลังเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้
อย่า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 เป็นแบงค์นะโอ้โหทิ้งพี่เลย
ไม่รู้ผมเห็นปุ๊บผมแตกรังแล้ว
พี่แกมาซ่อมเร็วซ่อมเร็ว
ใส่เกียร์หมาให้ไว
อย่ามาโผล่ข้างหลังนะก้องแก่งก้องแก่งข้างหลัง
ไม่กล้าไปไอ้นี่เลยว่ะ กลัวโผล่มาข้างหลังอะไรอย่างงี้
เอ๊ะทำไมผมไม่ได้ยินเสียงก้องแก่งแล้วผมเปิดเสียงเบาไปวะ
ดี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 
ไปไปโล่งๆเลย
รอรอตกใจตอนแบบฟาดหลังอะไรเงี้ย
เชี่ย
นั่นไงเจ๊โดนอีกแล้ว
ไปอยู่ไหน
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไปหลบก่อนไปหลบก่อนไปหลบเลยไปหลบเลย ผมไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ตัวใครตัวมัน
เฮ้ย ชิบหายแล้วมันเห็นกูแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยอยู่ไหนฟ้า
เห็น
ท็อปท็อปเมื่อกี้ท็อปอยู่ไหนท็อปมาด้วย
เจ๊อยู่ไหนมารับผมหน่อย
ที่เดิมที่เดิม พี่แก้มที่เดิม
อุ้ยกองแกงมาแล้ว
โอ้หัวใจ หัวใจหัวใจหัวใจอีกแล้ว
ชิบหายแล้วเจ๊ ผมโดนแล้วเจ๊ ผมไม่รอดแน่เลย ผมจะแค้นที่แค้นผมเมื่อกี้ใช่ไหม ใจเย็นครับเราคุยกันได้ เราคุยกันได้แค้นผมใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้วเอาวิ่งมามันอยู่ด้วยแบบ ไหนไหนไหน
เฮ้ยตกใจหมดใครวะ
มันมาแล้วมาแล้ว มันอยู่ข้างหลัง
ไปแล้ว
ใช่ด้วย
ผีกิ้งก่องอยู่ไหนผีกิ้งก่องจะมาโก้
ฉี่จะแตก
คือกำลังจะปั่นไฟนี่หันไปเห็นนี่วิ่งเลย
ผม
ฉี่ฉี่จะลาดแล้ว
เจ๊ใจเย็น
ทำไมต้องให้มาเล่นตอนกลางคืน
โอ้ยเหนื่อย
ทำไมต้องให้มาเล่นตอนกลางไปแล้วทำไมมันมา
ทำไมทำไมก้องเก่งเนียนจัง ทำไมผีก้องแก๊งโคตรเนียน
เฮ้ยผีกิ้งก่องอยู่กับผม วิ่งวิ่งมา
คือจะปั่นไฟนี่หันไปเห็นนี่ถอยเลย
โคตรน่ากลัวเลยผีกิ้งก่องมองไม่เห็น
แล้วมันเลือกตัวได้โคตรน่ากลัวเลย
ไม่เอาตัวนี้ได้ปะ
เออตัวอื่นมันยังพอมองเห็นไงว่าวิ่งไปทางไหนทางไหน ตรงนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ดีมาโผล่ข้างหลังเลย
เฮ้ย เนี่ยปั่นไฟปุ๊บมาเลย นี่วาร์ปได้หรือเปล่า
โอ้อยู่แถวนี้อ่ะ
ช่วยคุณด้วย
อยู่แถวนี้อ่ะ
เจ
อยู่แถว
๊ เจ๊ เจ๊
มันเรียกกูทุกเกมเลย
พี่แก้มจอดก่อนพี่แก้มซ้ายมือ
ไหนไหน
มาผม
ไหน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 
เจ๊ อุ้ยอยู่อุ้ยอุ้ยโดนแล้วกูโดนแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือ นั่นแหละนั่นแหละตรงเครื่องนี่แหละตรงเครื่อง
โอ้โห เจ๊
เห็นเปล่าเดินหน้ามาตรงเครื่อง
ตายไปเถอะแก
เฮ้ยวิ่งมาทำไมทางนี้คุณหมอแบงค์
ฮะอะไรจะเรียกใคร
คุณหมอวิ่งมาทำไมทางนี้
อ้าวสวัสดีครับ ช่วยผมด้วยผมไม่ผมขอความช่วยเหลือ
ไปไปพ้น
ช่วยผมด้วย
ไป ไปพ้น
เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจดังวะ
คุณคุณบีมไปไล่พวกนู้นก่อนเชื่อผม เชื่อผม
โอ้หายแล้วหายแล้วอ้าวมานี่เลย
มานี่มานี่จอดจอดจอด
คือ
จอดจอด
มันมาแล้วมันมาขายเต็มวอลแล้ว
เหรอ
มันอยู่แถวนี้คุณโถ่เอ้ย
มันมาจาก
แยกย้ายแยกย้ายเราต้องแยกย้าย
ไม่ตามเจ๊แหละ
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยมาเร็วช่วยก่อนเร็วไม่มีกล่องอ่ะช่วยได้ปะ
บีบสิวก่อนไม่มีกล่องก็ได้ไม่มีกล่องก็ได้
ช่วยไงวะ
เจ๊บีบสิวให้ผม
บีบสิว กดแช่กดแช่กดคลิกแช่บีบสิวก่อน
โอ้ยเจ๊ เจ็บปะเนี่ยโอ้ย ผมเจอมาสองสามรอบแล้วไอ้ผีกิ้งก่อง มันอยู่แถวนี้เลยวะคิดเองปะวะไม่หรอก
สายย่อสายย่อสายย่อมันไม่ได้ยินไง
ทำไมผมปั่นไฟปุ๊บเขาโผล่มาเลยวะเขารู้ได้ไง
เขาไปซุ่มตามเครื่องปั่นไฟไง
นั่นเป็นอะไรจะพอดีกับไอ้ที่ผมปั่นพอดีวะเนี่ย
เฮ้ยอยู่กับผมว่ะอยู่แถวๆผมเลยว่ะไปไหนแล้วไม่รู้ วิ่งผ่านหน้าผมไปแล้ว
กี่อันเนี่ยเราทำไปแล้วอะ
สองแล้วครับเหลืออีกสองครับ ฝากด้วยคนละตัว
ไม่อยากเล่นแล้ว อยากพักเหลือเกิน
แกเป็นคนชวนแกก็ต้องเล่นต่อ
อยากพักแล้ว
ต้องเป็นให้ครบทุกคนอ่ะ
เหนื่อย
ท็อปยังไม่ได้เป็นเลย
ปั่นเลยครับปั่นเลยอยู่ไหนไม่รู้นะผี
โอ้แล้วนี่ โอ้ย
ท็อปเป็นนี่จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เอากิ๊ก
ไม่เอากิ้งกล่องแล้วนะ
ผมจะเป็นตัวเป็นกิ้งก่อง
ไม่เอาเอาเลื่อยมาเลยคุณท็อปอะจะไม่เห็นเรื่อยๆ
โอ้โห
เลื่อนมันก่อนจะสตาร์ทเครื่องมันนาน
นั่นแหละแรงดี
เอาตัววางกับดักก็ได้
ตัวผมเล่นเมื่อกี้นี่
โอ้
เจ๊ผมเสียวอะ
ฉี่จะแตก
เจ๊ใจเย็น
เฮ้ยไม่กล้าทำอะไรเลยเดี๋ยวผีกิ้งก่องเนี่ยไม่กล้าลุกออกจากที่เลยเดี๋ยว
อี น่ากลัวเลยอ่ะ
มันมองไม่เห็นอะ เจ๊ผมบอกก่อนนะถ้าเกิดเห็นปุ๊บผมจะบอกให้แตกลังเลยนะ
เออมันมองไม่เห็นมันก็
ตัวใครตัวมันเลยนะ โอเคนะ
มันนี่เร็วเร็วเร็ว
เขาอาจจะแอบมองจอเจ๊อยู่ก็ได้
มันเห็นเลยอ่ะมาแล้ว
ผมเห็นแล้วไปแล้ว ทำไมตามผมอ่ะ ทำไมตามผม เจ๊อยู่ไหน
พี่วิ่งกลับลาแอนมาแล้ว
เจ๊ช่วยผมด้วย
แกช่วยตัวเองก่อนเถอะตอนนี้พี่ไม่ไม่ ครับครับ อ้าว
งือ
อ้าว
อ้า
จะกินทำไม
ไอ้เจ็ด ไอ้ช่วยด้วย
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกัน
โอ้ยติดหินอีก
โอ้ยเขานี่จองล้างจองผ่านเลยผมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพี่
อยู่ไหนกันเนี่ยผมทำไม
โอ้
เจ๊ช่วยผมด้วย
ไม่เห็นใครเลยวะเนี่ย
โอ้โอ้
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย
โอ้โอ้
มันวาร์ปได้เหรอ
ใคร ใครมันให้ซื้อเกมนี้วะ
ไม่ไม่แต่วิ่งเร็วมากเลยอะ
หายไปแล้ว
เวลาหายตัวนะ
ใคร
เขาหายไปแล้ว
เวลาหายตัววิ่งเร็ว
ใครมันให้ซื้อเกมนี้วะเนี่ย
ไม่หายแล้ว
อ้ามันมาหาพี่แล้วเดินมาเลย
อยู่ไหนกันคะ น่ากลัวจัง
อ้าวไม่ได้
ตอนนี้หายตัวหรือไม่หายตัวเนี่ย
มันเห็นเป็นเงากลมๆดำๆมา
มาเป็นพลังงาน
มาเป็นพลังงานนั่นมาอีกแล้วไปเร็ว
<laughs>
ไอ้เดมแกเกลียดอะไรพี่อ่ะ
เก็บกดเหรอโดนวิแกมโดนวิแกม
เราไม่เคยมีเรื่องอะไรนะเมื่อวานพี่ยังพาไอ้บีมาดูหนังเลยเห็นใครแวบๆท็อปท็อปท็อป
อยู่ไหน
นี่ไง
ไม่ผีอยู่ไหน
หัวจะ เมื่อกี้มันอยู่
ตามหลังพี่แก้มมาหรือเปล่า
พี่ว่าไปทางข้างหน้าแต่เชื่อพี่เลยวิ่งเลย
ไปไปไป
เมื่อไหร่แมตช์นี้มันจะจบวะเนี่ยโคตรนานเลย
ปั่นไฟสิอยู่คนเดียวเนี่ยมัน
ปั่นไฟทีใครก็ได้ คุณท็อปนักช่างปั่นอะวิศวะไป
ครับผม หาก่อนครับผมหาเครื่องก่อน
โอ้มันอยู่ เสียงหัวใจหรือว่าเสียงโอ้ยตายแล้วมันร้อน
เสียงเครื่องเสียงเครื่อง
โอ้ย เสียงหัวใจในเกมกับคนนี่เต้นพร้อมกันเลยเนี่ย
โอ๊ย โอ้ยเจ็บคอแล้วเนี่ย
เราต้องเข้าไปกลางๆเอาพี่แก้ว
ไปไปไป เดี๋ยวพี่ไล่เองก็ได้ถ้ามันเจอเดี๋ยวพี่
เจ๊
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหลบก่อน
เจ๊
อืมไปเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วกิ้งก่องขึ้นมาแล้วเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วหรือเปล่า
โอ้ โอ้โอ้
เออโดนเข้าไปแล้วผม
เออ ไปเลยในระหว่างที่ท็อปโดนเลยลง ปั่นไฟดิหาที่ปั่นไฟ แล้วมันมาหัวใจเต้นตุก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 ข้างที่วะ โอ้ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว
เราต้องรอดสิ
อยู่กับผมว่ะ ผีอยู่กับผม
อ่ะอยู่ก่อนให้อยู่ก่อน
ทุกคน ผีอยู่กับผม
ให้อยู่ไปก่อน โอ้
ปั่นต่อไปปั่นต่อไปปั่นไปเรื่อย
ท็อปรอดได้ไงวะ
ผมอาศัยความมืด
โดนเจียไปตั้งทีนึง
อย่าห่วงฉัน
โอ้ยตกใจหมดเลยเจ๊โอ้โห สะดุ้งเลย
มันมายืนข้างพี่แต่มันทอนตังค์อยู่ ไปเลย
<laughs>
โอ้โห
สองครั้งแล้วอ่ะพี่แก้ม
น่ากลัว
มาสองครั้งแล้ว
น่ากลัว น่ากลัว
ผมวิ่งแล้วเจ๊พามาแถวนี้ทำไม
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เห็นเป็นตัวเลยเมื่อกี้
คุณท็อปปั่นไฟแล้วคุณท็อป
ผมหาเครื่องปั่นไม่เห็นแล้ว
มันอยู่แถวที่ผมวิ่งออกมาเมื่อกี้กำลังปั่นเลย
น้ำตาจะไหล
หาเครื่องปั่นแป๊บ
โอ้
เดี๋ยวใครวิ่งดุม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 ไป
แต่กดผ้าก็ตกใจตรงเสียงเจ๊นี่แหละ
ก็มันน่ากลัว มันมายืนอยู่ใกล้ๆตอนแรกไม่เห็นนะ
โคตรน่ากลัวจริงเนี่ย
มันมาแล้วผมเห็นแล้วเหม่งมาเป็นตัวเลย แล้วปั่นไฟเลย
ไอ้เป็นมาเต็มเลย
โอ้ย ปั่นไฟทีไรนี่วิ่งมาหาตลอดนี่เป็นอะไรกับผม พี่พี่เป็นอะไรกับผม ผมก็ไม่เข้าใจ พี่อย่าลืมไปดูคลิปตัวเองนะเนี่ยถ่ายไว้เนี่ย
เครื่องปั่น พี่แก้มวิ่งไปไหนอ่ะ
โอ้ยพี่ว่าเป็นตัวอะไรตัวมันเริ่มเลย
เอ้าบอก โอ้โอ้มันอยู่แถวนี้พี่พี่ก็หนีก่อนดิ
อยู่ไหนผีอยู่ไหน
ไม่รู้ได้ยินเสียงหัวใจอยู่เนี่ยพี่ก็วิ่งก่อนดิ วิ่งก็พี่จะวิ่งมา
เจ๊ อยู่ไหนวะ
ไอ้ มันอยู่พี่ตามหลังมันเดินอยู่ด้วยไปเลยไปเลยไปเลย อันนี้ก็กรี๊ดเจ็บ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครใครกำลังปั่นไฟเอาเดินมาเจอพอดีเฉย
มันมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น อย่าอย่าอย่าไปวิ่งฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น กลับกลับกลับวิ่งกลับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่แก้ม
อย่าวิ่งมาทางนี้สิ
ไปด้วยครับ
ไปรอเปิดประตูไปรอเปิดประตูหน่อยไปรอเปิดประตูหน่อย
ไหนประตูอยู่ไหนประตูทางไหนวะ
ไหนประตูประตูอยู่ไหน
What the fuck มาแล้วอยู่กับผมปั่นจะเสร็จอยู่แล้วเชียวโถ่
ไหนประตูอยู่ตรงไหนอะ นรกแล้วไม่หาประตูไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นไม่เสร็จแล้ว
เอาใครวิ่งแซงผมไปวะ
ผีมาหลอกมาหลอนผมไง
เจ๊เหรอ
ไหนประตูอะ แล้วเราจะเข้ามาในนี้ทำไมเดี๋ยวเราหนีไม่ได้นะ
ผมก็ไม่ทราบ คุณท็อปยังปั่นไม่เสร็จเลยนี่
ประตูอยู่ไหนอะ อ้าว
ปั่นยังไม่เสร็จผีมาก้องแก่งก่อนอ่ะ
พี่บอกไว้เลยว่าโคตรน่ากลัวมากเทปนี้สุดๆเลย
โอ้ยคนระทึก
นี่ไงประตู
ด้วยความที่ตายยากแล้วคนระทึก ผมรอเปิด เฮ้ยแต่เขาอาจจะเห็น
ท็อปสู้
เดี๋ยวครับ
เจ๊มองรอบๆดีๆนะระวังเห็นเงาปุ๊บวิ่งเลยนะ
เดี๋ยวรอ รอประตูแหละรอประตูแหละรอประตูแหละ
เจ๊
เลย
วิ่ง
มาแล้วเหรอ
ผมได้ยินแถวนี้แหละ
รอประตูนะรอประตูนะ
หลบหาที่หลบหาที่หลบ
จำจำไว้จำไว้ว่าประตูอยู่ตรงนี้
ยังไม่ไปยังไม่ไป ผียังไม่ไปเนาะ หรือวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
ท็อปท็อปอย่าทิ้งพี่ท็อปอย่าทิ้งพี่
หายไปแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
ไป
อ้า อ้า
เจ๊
วิ่งวิ่งสิเอวิ่งสิเอวิ่งสิเอ
เออ เปิดยัง
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดสิ
ไหนอะ ประตูยังไม่เปิดเลยอะ
เจ๊หลบก่อน
มันยังเปิดไม่เสร็จ
กดแช่กด
เจ๊เจ๊หลบ
เลย
แช่
ก่อน
โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้มาเป็นตัวเลยครับเห็นแล้ว
เปิดยังไปแล้วนะผม
มันมาแล้วมันอยู่ตรงนี้มันมามาแล้วไปแล้ว
ประตูเปิดแล้วนะประตูเปิดแล้วนะวิ่งมาเร็ว
อ้าวช่วยด้วย
ไหนประตูเปิดตรงไหนไม่เห็นเปิดเลย
นี่ไงประตู
ประตูเปิดแล้ว
ช่วยด้วยเจออีกแล้ว
วิ่งมาเร็วประตูเปิดรอแล้ว
ไหนประตู
ไหนประตู
เรียบกำแพงมาเรียบกำแพงเรียบกำแพงมาไม่รู้พวกพวกพี่กับพวกแบงค์อยู่ไหนอ่ะผมไม่รู้แต่เรียบเรียบกำแพงไปเรียบกำแพง
ไหนอ่ะ
ประตูไหน
ไป ไม่รู้เหมือนกันประตูไหนมีสองประตูอ่ะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้วช่วยด้วย
โอ้ยผมจะออกไปก็ สงสารนะ
ออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลย
ออกไปแล้วนะไม่ช่วยแล้วนะ
ไว้เจอกันพบหน้า
ไม่อยากทิ้งเพื่อนว่ะ
หรือคุณจะอยู่เฝ้าผมก็ได้
นี่บอกประตู
อยู่ไหนเนี่ย
ยังไงเราก็คงต้องลาเจ๊แล้วล่ะ
เออมา
พี่เจอปะ
เจ๊
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ผมรอเจ๊อยู่นะ
ไหนอ่ะพี่หาประตูไม่เจอ
ประตู
เรียบกำแพงมาพี่แก้มเรียบกำแพงมา
ทิศไหนวะเนี่ย ทิศใต้พี่ผมเดา
โอ้โห โอ้โห
บอกไม่ถูกอะ เดี๋ยวจะส่งสัญญาณให้เดี๋ยวจะส่งสัญญาณให้นะพี่แก้ม
ส่งไงวะเดี๋ยว
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะปั่นไฟแบบพังให้เขาได้ยิน
ดูก่อน โอ้ช่วยด้วย
คุณแบงค์ดูลาดเราไว้ด้วย
ผมมองอยู่ เฮ้ยตกใจ
โอเค เห็นยัง
เนี่ย
เขาไม่ได้ยินแน่เลยเขาอาจจะอยู่ไกล แต่แต่มัน
ไม่เห็นนะ
คุณแบงค์ผีมาแล้ว
มาแล้ว ไปแล้วนะ เจ๊ผมจะไปนะ
ไปเถอะ
เจ๊กูไปแล้ว
อ้าว
มันจะฟาดผม ตอนนี้รอแล้วสองเหลือเจ๊คนเดียว
ไปดูพี่แก้มดีกว่านั่นแหละนั่นแหละพี่แก้ม
กดไปดูไงอ่ะ เจ๊
อ่านเข้าไป เข้าไป
เจ๊โดนอุ้ม
มีไป มีไปพี่ไป มีไปพี่
เขาจะพาไปเขาจะพาไป
มีไป มีไปพี่ไปเถอะมีไปพี่ มีไปพี่ไป ช่วยด้วย
โอ้กูโดน
เอาเปลี่ยนมุมมองไงวะเนี่ย
ดินดินพี่แก้มดินดิน
เล่นไม่ได้แล้วมันจบแล้ว
เจ๊โอ้โห
ทำไมทำกับพี่อย่างนี้
โอ้ยเจ๊
พี่พี่ทำ โอ้ย
สรุป พวกเรารอดสองเจ๊ตายฮะ
ใช่แล้วครับ
เสียงใครมาเขย่ากันนักหนาเนี่ย
อืม